โรงเรียนบ้านโสกรังโนนสว่าง เป็นโรงเรียนขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 ตั้งอยู่เลขที่ 61 หมู่ที่ 7 ตำบลโนนสะอาด อำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานี
เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6
ปัจจุบันมีนายสิทธิกรบริกุลเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 10 คน
ปีการศึกษา 2565 มีนักเรียน
จำนวน 111 คน โดยมีเขตพื้นที่บริการ 3 เขตพื้นที่ได้แก่ ชุมชนบ้านโสกรัง หมู่ที่ 6 บ้านโนนสว่างพัฒนาหมู่ที่ 7 และชุมชนสิริชนหมู่ที่ 1 ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาทนังโหติ ความรอบรู้เป็นทรัพย์อันประเสริฐ
คำขวัญ ขยัน ประหยัด ซื่อสัตย์ อดออม
อัตลักษณ์สิ่งแวดล้อมดีมีคุณธรรมเลิศล้ำวิชาการ สีประจำโรงเรียน สีฟ้าขาว โรงเรียนบ้านโสกรังโนนสว่าง มีการจัดการศึกษาโดยมุ่งผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรมก้าวทันเทคโนโลยี รักความเป็นไทยบนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นโยบายและจุดเน้นการพัฒนาการศึกษาของสถานศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 9 จุดเน้นก้าวสู่ความเป็นเลิศ ประจำปีการศึกษา 2565 โรงเรียนบ้านโสกรังโนนสว่าง มีผลการดำเนินงาน จุดเน้นที่ 6 โรงเรียนคุณภาพของชุมชนดังนี้ 1. ด้านจุดเน้น โรงเรียนบ้านโสกรังโนนสว่าง มีการประชุมวางแผนเพื่อกำหนดทิศทาง เป้าหมาย แผนงาน โครงการ กิจกรรมที่ส่งเสริมการพัฒนาสภาพแวดล้อมในโรงเรียน เช่น กิจกรรมการประกวดชุดรีไซเคิล กิจกรรมเรารักโรงเรียน มีการแบ่งเขตรับผิดชอบทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน กิจกรรมจิตอาสาร่วมกันพัฒนาโรงเรียนและชุมชน กิจกรรมร่วมใจลดการใช้พลังงาน เปิด ปิดไฟ และเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งเมื่อไม่ได้ใช้ ลดการใช้พลังงานไฟฟ้าโดยการขอรับบริจาคหลอดไฟโซลาร์เซลล์ติดรอบบริเวณโรงเรียนในเวลากลางคืน โดยมีครูและบุคลากรในโรงเรียนรับผิดชอบกิจกรรมและโครงการต่างๆ ได้รับการส่งเสริม สนับสนุน จากกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้นำชุมชน และผู้ปกครองนักเรียน ในการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณภาพของชุมชนเป็นอย่างดียิ่ง ปรากฏผลเชิงประจักษ์ เป็นรูปธรรม ยั่งยืน สามารถเป็นแบบอย่างได้ 2. ด้านความสะอาดเป็นระเบียบของบริเวณอาคารสถานที่ โรงเรียนบ้านโสกรังโนนสว่าง ได้จัดบริเวณโรงเรียนให้อยู่ในสภาพที่เป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาด ปลอดภัย อาทิเช่น บริเวณรอบรั้ว ประตูโรงเรียน ถนน ทางเดิน สนามกีฬา สนามเด็กเล่น โต๊ะ เก้าอี้ ที่นั่งกลางแจ้ง ใต้ร่มไม้ แปลงผักสวนครัว ประกอบด้วยอาคาร3หลัง ได้แก่ อาคารเรียน2หลัง อาคารประกอบการ อาคารอเนกประสงค์ที่เป็นหอประชุมและโรงอาหาร ซึ่งทางโรงเรียนได้รับบริจาคงบประมาณจากผู้มีจิตศรัทธา ในการสร้างโดมหลังคา เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการรับประทานอาหารของนักเรียน ตามมาตรการความปลอดภัย มีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องส้วมที่สะอาด ปลอดภัย น่าใช้ จำนวน3หลัง มีการดำเนินการประเมินความพึงพอใจของครู นักเรียน ผู้ปกครองในชุมชน 3 ด้านความปลอดภัยในโรงเรียน โรงเรียนบ้านโสกรังโนนสว่าง จัดให้มีเขตรับผิดชอบการทำความสะอาดของนักเรียนบริเวณโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการรักษาความสะอาด มีจิตสำนึกรักโรงเรียน ขอความร่วมมือผู้ปกครองให้จอดรถรอรับนักเรียน นอกประตูโรงเรียน ครูเวรประจำวันคอยกำชับให้นักเรียนเดินถนนชิดขวามือ เพื่อให้เกิดความตระหนักรู้ มีเวรทำความสะอาดห้องน้ำ ห้องส้วม ให้มีความสะอาด เรียบร้อย และปลอดภัย มีอ่างล้างมือ ก๊อกน้ำ ทำความสะอาดที่เพียงพอ จัดให้มีที่ทิ้งขยะ จัดเก็บขยะ และคัดแยกขยะ จัดให้มีถังดับเพลิง หรืออุปกรณ์ดับเพลิง ดูแลซ่อมแซมอุปกรณ์ไฟฟ้าในโรงเรียน ให้มีแสงสว่างที่เพียงพอและปลอดภัย มีการกำหนดมาตรการความปลอดภัยทางด้านร่างกายและจิตใจ 4 ด้านการจัดการห้องเรียน โรงเรียนบ้านโสกรังโนนสว่าง ได้กำหนดให้มีเวรทำความสะอาดห้องเรียน มีการจัดทำป้ายนิเทศ เพื่อแจ้งข้อมูลข่าวสาร ความรู้ เหตุการณ์ต่างๆ เป็นปัจจุบันและทันเหตุการณ์ โรงเรียนมีการดำเนินการจัดหาครูอัตราจ้างจากเงินบริจาค เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนอัตรากำลังครูในโรงเรียน มีป้ายสถิติแสดงจำนวนนักเรียนที่เป็นปัจจุบัน ผนังรอบห้องสะอาด จัดเก็บอุปกรณ์เครื่องใช้เป็นสัดส่วน มีแสงสว่างที่เพียงพอ จัดที่นั่งเรียนเหมาะสม มีแหล่งเรียนรู้ และมีบรรยากาศการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียน มีทักษะในศตวรรษที่ 21 ตามบริบทของโรงเรียน มีการดำเนินการประเมินความพึงพอใจของนักเรียน ผู้ปกครองและชุมชน 5. ด้านการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการปฏิบัติที่เป็นเลิศของโรงเรียนคุณภาพชุมชนตามบริบทของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโสกรังโนนสว่างได้จัดกิจกรรมคัดแยกขยะ ขยะรีไซเคิล เช่น การใช้กระดาษสองหน้า การประดิษฐ์สิ่งของเหลือใช้ จัดบอร์ดนิทรรศการจากขยะ และการประกวดชุดรีไซเคิล จัดกิจกรรมรณรงค์การใช้พลังงานอย่างต่อเนื่อง จัดการทรัพยากรอย่างเหมาะสม ประหยัด คุ้มค่า โดยจัดให้มีน้ำดื่มและน้ำใช้เพียงพอต่อจำนวนนักเรียน ตลอดจนรณรงค์การเปิดปิดน้ำเป็นเวลา มีกิจกรรมปลูกผักสวนครัวเพื่อใช้ปรุงอาหารให้แก่นักเรียน และแบ่งปันแก่ผู้ปกครอง การบริหารงานทั้ง 5 ด้านของโรงเรียนล้วนเป็นสิ่งทั้งผู้บริหาร ครู นักเรียน ได้ปฏิบัติเป็นประจำ จนส่งผลดีเชิงประจักษ์ต่อคุณภาพของโรงเรียน โดยในปีการศึกษา 2564 ที่ผ่านมา นักเรียนที่จบการศึกษาสามารถสอบเข้าเรียนต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนสตรีราชินูทิศ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี จำนวน 3 คน สอบได้ลำดับที่ 1 ของโรงเรียนประจำอำเภอ มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ โอเน็ต ปีการศึกษา 2564 ชั้นประถมศึกษา ปีที่ 6 รายวิชาคณิตศาสตร์ อันดับที่ 2 ของเขตพื้นที่ และเพิ่มขึ้นร้อยละ 11.79 จากปีการศึกษา 2563 รายวิชาวิทยาศาสตร์ อันดับที่ 5 ของเขตพื้นที่การศึกษา สุดท้ายนี้ โรงเรียนได้รับความร่วมมือการสนับสนุนจากผู้ปกครอง ผู้นำชุมชนด้วยดีเสมอมา ดูได้จากที่จำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้นทุกปีการศึกษา ผู้บริหาร คณะครู ผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน และนักเรียนโรงเรียนบ้านโสกรังโนนสว่าง ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูง ขอบคุณค่ะ